ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนและก็ยินดีต้อนรับตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนตะแก่ปู่บอมระดับ UR ลงกาชาเรียบร้อย ความสามารถหรือรายละเอียดต่างๆของตัวละครตัวนี้ที่เขาทำได้เป็นอะไรที่กากมากๆ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็ลองดู damage ที่ปู่บอม UR ก็ทำได้สิแค่หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้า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 น กากเกินเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมการ Review ตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนแบบรายละเอียดจัดหนักจัดเต็ม ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop No 1ในเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ยิ่งเติมเยอะยิ่งได้ลดยิ่งเติมเยอะยิ่งได้ลุ้น ฉลองครบ 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Shop Coin ยิ่งเติมยิ่งลด Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรกรับของรางวัลใหญ่ iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุก 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการกับ Richman Shop Coin ใช้แทนเป็นส่วนลดได้ ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรับของรางวัลใหญ่บนทางเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อไปลุ้นรับของรางวัลกันเลยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับณวันนี้ตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนก็ได้ทำการอัปโหลดมาแล้วนั่นก็คือเจ้าตัวปู่บอมระดับ UR ตารางการการันตีการเปิดกาชาตู้ตั๋วดำเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะสำหรับเจ้าตัวปู่บอม UR ตัวนี้เพราะว่าเพียงแค่เราเปิดครบ50ใบเราเองก็จะได้รับคอของเขามาใช้งานแล้วนะครับตั้งแต่ต้นเกมถ้าหากตัวละครตัวนี้มันเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แรกๆหรือเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ล่าสุดจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆแต่ก็ต้องขอสงวนไว้สักนิดนึงครับสำหรับของรางวัลดีๆแบบนี้แจกเฉพาะเซิร์ฟเวอร์จีนเท่านั้นส่วนเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือเอเชียหรืออะไรก็ตามที่เพื่อนๆเรียกเนี่ยเขาจะไม่มีแจกแบบนี้นะครับตอน50ใบอุ๊ยลืมไปพอดีทีมงานเซิร์ฟเวอร์ไทยเขาได้อัปเดตมาใหม่แล้วนั่นก็คือเปิดครบ50ใบรับตัวละครร่างแรกไปเลยโอ้อันนี้คือดีสุดๆต่อไปนี้เราจะมาว่าเซิร์ฟไทยว่าขี้งกไม่ได้แล้วนะจ๊ะแล้วก็เห็นว่านะตอนนี้เขาได้เอาลูกแก้วตัวละครระดับ SSR บวกมาลงในตู้ตั๋วม่วงด้วยใครที่ดองตั๋วม่วงไว้เยอะๆก็เตรียมไปเปิดกันได้เลยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวตอนนี้ผมเองก็ดองตั๋วดำมาอยู่ที่208ใบกะว่าจะเปิดอยู่เหมือนกันนะสาเหตุก็เพราะว่า ultimate ของตัวละครตัวนี้เป็นอะไรที่แรงมากๆแล้วยังมีเจ้าตัวปู่ซิลแฟงระดับ SSR บวกมา combo อีกด้วยแต่มันก็ได้มามีปัญหาตรงที่ว่าไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้มันจะ return กลางเดือนนี้ผมก็ต้องดองตั๋วดำไปให้ตัวละครตัวนี้ก่อนเนื่องจากมันเป็นตัวละครคอใหม่ที่เราจำเป็นต้องมีจริงๆส่วนเดือนต่อไปเผลอๆอาจจะมีตัวละครมาแก้ทางก็เป็นไปได้นะสำหรับไอ้เจ้ากระดูกหักสีเหลืองหรือว่าสถานะบาดเจ็บภายใน นะตรงนี้นี่คือแรงจัดๆ meta เขามาแรงจริงๆ ต่อมาเดี๋ยวผมจะมาขอ Review เจ้าตัวปู่บอม UR ตัวนี้แบบรายละเอียดจะหนักจะเต็มกันอีกครั้งหนึ่งกันดีกว่า แต่ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมกับผมเองก็ขอแวะขายของและก็แชร์กิจกรรมดีๆกันสักนิดนึงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะเติมเกม
Okay. Okay.
Black Clover M ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือทาง Richman Shop รวมไปถึงณตอนนี้เขายังมีการสุ่มแจกรางวัลส่วนลดเกม Black Clover M มูลค่ารวมๆอยู่ที่ 5,000 บาทด้วย รางวัลใหญ่ก็มีเหมือนกันนั่นก็คือ iPhone 15 Pro Max รางวัล gift voucher ของ Black Clover M ก็มีนะครับผมรางวัลที่ 1 จัดไปเลย 1,000 บาท 1 รางวัล รางวัลที่ 2 500 บาท 4 รางวัล และรางวัลที่ 3 200 บาท 5 รางวัล กติกาง่ายมากๆครับผมแค่กดถูกใจแฟนเพจ Richman Shop พร้อมกับกดไลค์โพสต์นี้ 2. คอมเมนต์ตัวละครที่ชื่นชอบใน Black Clover และก็ทำการแท็กหาเพื่อน 3. ทำการกดแชร์โพสต์นี้แบบสาธารณะ เมื่อเพื่อนๆกรอกทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วก็รอทำการประกาศผลในวันที่ 5 ธันวาคมเป็นต้นไป ส่วนระยะเวลาของกิจกรรมนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 4 ธันวาคม ณ เวลาเที่ยงคืน ใครที่สนใจในการเติมเกมหรือว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดครับ ลิงก์ทุกอย่างอยู่ใต้คลิปฝากกันด้วย Richman Shop No 1ในเรื่องเติมเกม เมื่อผมนั้นขายของไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูเจ้าตัวปู่บอม UR กันดีกว่าสำหรับโมเดลขั้นต้นก็จะเป็นการยืนเอามือชูขึ้นแบบนี้นะครับเหมือนกับโมเดลตอนเริ่มเกมเลย
Okay.
และส่วนอันนี้จะเป็นการติดผลกระหน่ำรู้สึกว่าจะเหมือนกับร่าง SSR ร่างแรกเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห ทีมงานไม่มีความคิดที่จะปรับเปลี่ยนอะไรของมันเลยหรือไงเนี่ย ดูยังไงก็คล้ายร่างแรกมากๆครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการโจมตีปกติ ซึ่งตัวละครของเขาจะทำการโจมตีปกติใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวเท่านั้นนะครับผมความเสียหายอยู่ที่ 120%และหลังจากที่เขาโจมตีปกติไปแล้วตัวละครตัวนั้นก็จะติดสถานะกระดูกหักสีเหลืองหรือว่าสถานะบาดเจ็บภายใน หากมีใครมาตีซ้ำ damage ก็จะแรงขึ้นนะครับอยู่ที่ 100%รูปแบบของการใช้งานก็จะเป็นการโจมตีทั่วๆไปเลยอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันในคลิปนี้ ซึ่งจะแตกต่างกว่าร่าง SSR ร่างแรกมากเพราะว่าร่างแรกของเขาจะเป็นการต่อย แต่อันนี้เป็นการกระโดดถีบหน้านะครับผมและดูคุณด้วง SSR บวกโดนทีเดียว ถึงกับนั่งจุกไข่ไปอีกยาวฮะต่อมาเรามาดูรายละเอียด skill ultimate พร้อมกับแอนิเมชันในการโจมตีของเขากันสักนิดนึง ซึ่งการโจมตี ulti ของเจ้าตัวปู่บอม UR จะทำการโจมตี combo ต่อเนื่อง 6 ครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายทั้งหมด 3 ตัวในแถวแนวนอนด้วย damage 510%และหลังจากที่เขาโจมตีไปแล้วก็จะมีโอกาส 100%ที่จะทำให้ศัตรูตัวละครตัวนั้นๆติดสถานะบาดเจ็บภายในกระดูกหักสีเหลืองไปเลยทันทีเมื่อมีเพื่อนๆท่านใดมาโจมตีซ้ำนะครับผม damage ก็จะแรงขึ้นจนถึง 500%จากที่ได้ดูแอนิเมชันแล้วก็การใช้ ultimate เป็นอะไรที่ค่อนข้างดูดีนะ เพราะว่าการโจมตีของฝั่งศัตรูเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบต่อยรัวๆๆๆให้ฝั่งศัตรูนั้นกระจายไปก่อนพร้อมกับค่อยดูดกันมาอีกทีนึงนะครับผมหรือว่าดูดให้มันมารวมกันตรงกลางพร้อมกับจ้วงแทง combo กันต่อเนื่องไปอีกแบบจ้วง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 หลังจากโจมตีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะติดกระดูกหักสีเหลืองทันที อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี เนื่องจากเขาสามารถไป combo คู่กับเจ้าตัวซุยริว UR ได้นั่นเองและถ้าเกิดเจ้าตัวปู่บอม UR ตัวนี้ได้เปิดก่อน พร้อมกับซุยริว UR ตามหลัง Speed ใครเร็วกว่านี้น่าคิดเยอะครับศึกดวลเดือดอาทิตย์นี้มันแน่นอนคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเขาปั้นมาจนสุดกันทั้งคู่นะ damage รวมๆภายใน turn หนึ่งก็น่าจะหมื่นหมื่นล้านได้เลย ส่วนต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียด skill passive ติดตัวนะครับเจ้าตัวปู่บอม
Okay.
UR เนี่ยเขาจะได้รับสถานะอัตราการหลบหลีกมาทันที 60% ตั้งแต่เริ่มเกม ซึ่ง damage ที่เขาจะหลบได้ก็จะมีตั้งแต่ damage โดยตรง damage โบนัส damage รวมแรง damage จากผลกระหน่ำไอ้พวกเนี้ยจะเข้าเขาแค่1หน่วยเท่านั้น และเมื่อตัวละครใดๆก็ตามทำการเคลื่อนไหวเจ้าตัวปู่บอมก็จะทำการดูดซับความเสียหายทั้งหมดมาแปรเปลี่ยนเพื่อทำความเสียหายเพิ่มเติมแบบพิเศษให้กับฝั่งศัตรูไปอีกนะครับผมซึ่งความเสียหายตรงนี้เนี่ยจะไม่รวมกับค่าความเสียหายที่ติดจาก critical อีกทั้งภายใน 5 turn แรกตัวละครของฝ่ายเราทั้งหมดจะได้รับการฟื้นฟู HP มาจำนวน 500% คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐาน รูปแบบของการใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับอัตราการหลบหลีกเดี๋ยวลองให้สังเกตอีกรอบนึงนะครับผมเจ้าตัวปู่บอมทำการโจมตี ultimate ไปครับโดนสะท้อน damage มาเห็นไหมฮะเขาจะมีอัตราการหลบหลีกนะจำนวน1หน่วย แล้วก็เมื่อเราโจมตีไปหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะดูดซับ damage ที่ฝั่งศัตรูนั้นโดนนะจำนวน 40% ทำการโจมตีกลับไป ส่วนเพื่อนในทีมของเรานะครับถ้ามีการโจมตีหรือว่าก่อนการโจมตีหรือการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมีการฟื้นฟูเลือดขึ้นมาด้วยตามพลังโจมตีนะจำนวน 500% ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียด skill passive ปลุกตื่นก็จะเป็นการโจมตีผสานเหมือนกับเจ้าตัวปู่เซียวแฟงระดับ SSR บวกไม่ว่าปู่บอมจะทำการโจมตีปกติ หรือโจมตี ultimate เจ้าตัวปู่เซียวแฟง SSR บวกก็จะออกมาช่วยเหลือในการโจมตีผสานรวมไปถึงการโจมตีทั้งหมดของเจ้าตัวปู่เซียวแฟง SSR บวกก็จะมีโอกาสอีก 75% ที่จะสร้างความเสียหาย damage ภายในเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับผมจำนวน 450% คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานของเจ้าตัวปู่บอมระดับ UR ในส่วนนี้หรือส่วนรวมทั้งหมดบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีและแจ่มวาวมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวปู่บอม UR ที่ combo คู่กับตัวละครของตัวมันเอง รวมไปถึงยังสามารถ combo คู่กับเจ้าตัวซุยริว UR ได้อีก damage บาดเจ็บภายในนี่คือโอ้โหติดกระหน่ำกันทั้งทีมนะครับผมโดนกันแบบหนักๆจุกๆใครที่ไม่มีคอใหม่หรือว่าถ้าเกิดเดือนหน้าไม่มีตัวละครตัวใดๆมาแก้ทางสถานะเหล่านี้เนี่ยการสู้หรือการโจมตีในสนามแต่ละ turn นี่น่าจะยากอยู่พอสมควรนะจากตอนแรกผมคิดว่ามันจะติดกระดูกหักสีเหลืองแค่3ตัวที่ไหนได้ปู่เซียวแฟงมาเบิ้ลต่อทำให้ติดทั้งทีมได้เลยนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเสริมถ้าเกิดว่าปู่เซียวแฟง SR บวกมันโจมตีไปแล้วไอสถานะบาดเจ็บภายในทั้งหมดก็จะระเบิด damage ทันที combo คู่กับ skill passive ติดตัวของเจ้าตัวปู่บอมเข้าไปอีกโดนระเบิดกันแบบยับยับและนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของเจ้าตัวปู่บอมระดับ UR บอกได้คำเดียวว่าโคตรโหดและก็โคตรโกงสุดๆโกงยิ่งกว่าซุยริวระดับ UR อีกครับคุณผู้ชมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบหรือว่ารักเจ้าตัวปู่บอมนี่ก็เตรียมตัวดองตัวดำกันไว้ให้ดีๆนะจ๊ะเพราะว่าตัวละครของเขา damage ดีที่สุดณเวลานี้เอาเป็นว่าก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปเพื่อนๆทุกๆท่านก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกท่าน